คนไทยซื้อของคนจีน คนจีนขายของคนไทยใช้ภาษาอะไร มันใช้ภาษาอังกฤษกัน
อืม
แล้วแม่งมีปัญหาหมดเลย ภาษาอังกฤษไม่ได้เป็นภาษาแม่เรา ศัพท์บางตัวเราไม่สามารถลุกลึกซึ้งได้ แต่ล่ามนี่ก็สำคัญนะแปะตงล่ามบางคนเนี่ยแปลแล้วทะเลาะกันได้
ฉะนั้นอย่าไปพึ่งล่าม100%การที่เราไม่รู้ภาษาแล้วเราไปอยู่ในถิ่นที่เราพูดไม่ได้เนี่ยมันทรมานแค่ไหน
อย่าว่าธุรกิจเลย ข้าวยังหาแดกไม่ได้เลยไม่รู้ภาษาเนี่ย
เวลาเราพูดภาษาเนี่ย ศัพท์ที่เขาใช้เนี่ยมันสื่อความหมายถึงความเป็นตัวตนเขาด้วยนะ
ครับ ก็เขาบอกว่าก่อนจะทำธุรกิจต้องเป็นคนให้เป็นก่อน
ดีบีซัวเถาสวัสดีครับเจ๊กุยครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
จริงๆแล้ววันนั้นเราได้คุยกันเรื่องภาษากันเยอะเนาะ
ครับ
ก็เลยมีหลายคนบ่นว่าเราพูดแต่ภาษา
ครับ
คราวนี้เราก็เลยมาคุยเรื่องธุรกิจ แต่ก็หนีภาษาไม่พ้นนะเจ๊
แปะตรงแกนธุรกิจการจะสื่อสารกันเนี่ยจะทำการค้ากันมันต้องพูดภาษาเดียวกันคือถ้าในเมืองไทยคุณต้องคุยกันรู้เรื่อง การคำว่าภาษาเนี่ยไม่ใช่ว่าภาษาต่างกันภาษาคือเราต้องคุยไปใน concept เดียวกันธุรกิจถึงจะ track กันได้ใช่ไหมทีนี้เนี่ยแต่ตรงคิดดูนะไม่ต้องอะไรผมมาเจอคนไทยซื้อของคนจีนคนจีนขายของคนไทยใช้อะไรใช้ภาษาอะไร
ภาษาไทยก็ได้ภาษาอังกฤษก็ได้ดิ
ไม่มันใช้ภาษาอังกฤษกันแล้วแม่งมีปัญหาหมดเลยเพราะอะไรภาษาอังกฤษไม่ได้เป็นภาษาแม่เราไม่ได้เป็นเจ้าของภาษาฉะนั้นศัพท์บางตัวเราไม่สามารถลุกลึกซึ้งได้คนจีนยิ่งแย่ใหญ่เลยคนจีนเดี๋ยวนี้ที่ภาษาอังกฤษกระเตื้องหน่อยเมื่อก่อนภาษาอังกฤษเขาไม่ได้เลยภาษาเขาคือภาษาจีนกลาง นะฉะนั้นคุยแล้วมีปัญหาทุกส่วนใหญ่เลยมีประเด็นถึงขั้นสเปคก็ผิดอะไรก็ไม่เข้าใจกันเพราะภาษาฉะนั้นเนี่ยผมบอกเลยนะภาษาต้องสำคัญที่สุดบางคนเนี่ยคุณไม่ต้องเรียนเก่งก็ได้นะแต่คุณรู้ภาษาก็ทำมาหากินได้นะบางทีอยู่ได้เลยนะแล้วถ้าคุณเก่งเรื่องภาษาคุณก็เท่ากับการสื่อสารที่ถูกต้องพอการสื่อสารถูกต้องธุรกิจก็จะไม่ผิดพลาดความเสียหายน้อยลงบางทีเดี๋ยวนี้แปะตรงกำไรอยู่ที่ไม่เสียหายนะเสียหายนี่ขาดทุนเลยถ้าไม่เสียหายถึงจะมีกำไรเดี๋ยวนี้ธุรกิจมันแข่งขันกันอ่ะฉะนั้นเนี่ย เราเลยบอกว่าภาษาเนี่ยสำคัญก็คือสามก๊กก็รู้เขารู้เรารู้เขารู้เราก็เลยภาษาเรารู้ภาษาเขาไหมเขารู้ภาษาเราไหมนี่แหละถ้าเรารู้ภาษาเขาเขาแอบ พูดอะไรซีซัวไม่ได้ละเรารู้เรื่องเขาละนี่แหละเรารู้ความลับเขาจะลบกับใครก็ต้องรู้กับเขาฉะนั้นภาษานี่สำคัญมาก
ผมขออนุญาตแชร์อย่างนี้เจค
ครับ
คือความหมายของผมว่าภาษาเนี่ยมันเป็นเรื่องของเครื่องมือเนาะเครื่องมือในการสื่อสารเนาะ
ครับ
คือในสมองเราคิดอะไรเนี่ยเราต้องสื่อสารให้คนฝั่งตรงข้ามรู้ใช่ไหม
เขาต้องเข้าใจและรู้ตามที่เราคิด
ไม่ว่าคุณจะใช้วิธีไหน
ใช่
ได้หมดแต่ว่า
ใช้เขียนก็ได้ใช้วาดรูปก็ได้
แต่สิ่งที่เราตอนนี้เรากำลังมาบอกว่าสื่อสารให้ได้ประสิทธิภาพสูงสุดเนี่ยเราต้องใช้เสียงก่อนถูกไหมอันดับแรกเนาะทีนี้การเสียงที่จะสื่อสารให้เขาให้เข้าใจเนี่ยมันก็จำเป็นจะต้องมีความหมายที่ตรงกันในสมอง
ใช่
แต่ว่าถ้าเราใช้ภาษาไทยคุยกันเนี่ย แต่ถ้าเรามี background ที่ไม่เหมือนกันบางทีเราก็ฟังไปคนละทางเหมือนกันนะ
ฟังเป็นคนละทางคนละสายงาน
เออ อะไรพวกเนี้ยฉะนั้น
มุมมองก็ไม่เหมือนกัน
สิ่งที่เราต้องปรับไม่ใช่ภาษาอย่างเดียวปรับสมองแล้วปรับทัศนคติปรับวิธีคิด ให้ตรงกับคนที่เราจะพูด
ครับ
ยกตัวอย่างเช่นเจกไปคุยกับคนใต้เนี่ยสมมติคนใต้นะสมมติเฉยๆนะแล้วผมเป็นคนเหนือเนี่ยนะเวลาคุยกันเนี่ยภาษาไทยด้วยกันนะแต่บางทีเข้าใจก็ไม่ตรงกันก็เยอะ
เยอะ
เยอะมากเพราะว่าภาษาเนี่ยมันภาษาไทยก็จริงแต่มันเป็นคนละสำเนียงคนละศัพท์คนละอะไรเยอะแยะอย่างเช่นคำว่ามะละกอเนี่ย
อ่า อ่า อ่า
มันเป็นภาษาไทยเจกเรียกว่ามะละกอเนาะ
อ่า
คนเหนือเรียกว่ามะกล้วยเต็ดอย่างเงี้ยมันก็เป็นศัพท์ภาษาไทยเหมือนกันนะแต่อย่างเงี้ยคนละแบบเลย
อ่า อ่า ใช่
ฉะนั้นเราก็ต้องมีภาษากลางใช่ไหม
ใช่
ไทยกลางให้เขาเข้าใจกัน
อ่า
ว่าคนไทยกลางเรียกมะละกอเนาะ
เราพูดถึงมะละกอ
ใช่ไหมแต่ว่าแล้วคนจีนกับคนไทยมาคุยกันทำยังไง
ก็ต้อง ใช้ภาษาจีน
หรือ
หรือก็ต้องบอกภาษาไทยเขาแปล
ใช้ล่าม
หรือใช้ล่ามทีนี้ล่ามพูดอีกอันหนึ่งนะล่ามแปะตรงล่ามต้องสองฝั่ง
ครับ
บางคนประหยัดเอาล่ามมาคนหนึ่งขอโทษนะเขาแปลผิดใครฟัง
ครับ
ถ้าผมจะคุยธุรกิจกับแปะตงล่ามแปะตงจะมาคนเป็นคน control ล่ามผมว่าห้ามแปลซีซัว
ครับ
ล่ามผมก็จะเป็นคน control ล่ามฝั่งตรงข้าม
ครับตรวจสอบ
เฮ้ย ต่างคนต่างตรวจสอบ บางคนนึกประหยัดกูเอาล่ามคนเดียวแหละมันใส่คุณผิดเขาใส่ผมผิด อะไรเกิดขึ้น
แต่เรามามองอย่างนี้ว่าถ้าเราใช้ล่ามเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ดีนะแต่ว่าถ้าเราพอเข้าใจคร่าวๆสิ่งที่เขาพูดเนี่ย
อ่า อ่า ยิ่งดี
ยิ่งดีนะ
ผมไม่ต้องอะไรมีเคสหนึ่งอ่ะเดี๋ยวนี้ทำ contract จีนกับไทยจีนมันก็ทำภาษาจีนคนไทยก็อ่านไม่ออกมันก็เลยต้องทำอังกฤษแล้วเราก็มันก็เอาอังกฤษจีนไอเราแม่งขอโทษนะจีนก็ไม่ใช่ของเราอังกฤษก็ไม่ใช่ของเราเข้าใจผิดเลย
แล้วทำไม ไม่ทำภาษาไทยอ่ะ
ไม่มีคนแปล
อ้าวเยอะแยะ
ก็ต้องหาอีกล่ามหนึ่ง
จะไปแปลภาษาอังกฤษทำไม
คือไม่สมัยก่อนเนี่ยอังกฤษเป็นจีนคนจีนทำได้ไง
คือให้คนจีนทำหมด อ๋อแล้ว
อังกฤษเป็นจีนไทยเป็นจีน
มันจะต่าง มันจะไปต่างอะไรกันในเมื่อภาษาอังกฤษก็ไม่ใช่ภาษารากฐานของเราเราจะไปเข้าใจมันลึกซึ้งได้ไง
ก็ใช่ไง
เออ
ฉะนั้นเราก็เสียเปรียบ
เราเสียเปรียบอยู่แล้วที่เราไม่ทำภาษาไทยคือทุกอย่างในโลกนี้นะคุณควรจะทำภาษาสองภาษาเนาะที่เป็น
อ่า
contact สองฝั่งเนาะไอ้คนไทยก็ทำภาษาไทยคนจีนก็ทำภาษาจีนเนาะ
อ่า
แล้วเอามาเปรียบเทียบกันให้คนที่อยู่ตรงกลางเนี่ย
แต่ยังไงมันก็มีความต่างเหลื่อมของภาษา
ถูกต้อง แน่นอนแน่นอนแต่ว่าสิ่งที่เราจำเป็นต้องเบื้องต้น
ล ดให้มากที่สุด อ่า
คราวนี้แต่ว่าที่เจกพูดเราถูกก็คือว่าความเข้าใจไม่ตรงกันเนี่ยต้องมาพูดคุย
อ่า
เวลาทำสัญญาเนี่ยสองภาษาจริงแต่ต้องมาคุยกันประกอบอย่างอื่นเช่นสเปครูปภาพอะไรพวกเนี้ยจนเข้าใจตรงกันแล้วแต่ถ้ายังเข้าใจไม่ตรงกันอีกก็ต้องขึ้นศาลแล้ว
อ่า
<laughs> แต่ว่ามันไม่ถึงขั้นนั้นหรอก สิ่งที่จะต้องพิสูจน์ว่าเราทั้งสองคนต้องการใช้ใจตรงกันเนี่ยมันก็คือยืดหยุ่นได้เพราะว่ามันไม่มีเพี้ยนอะไรไปขนาดคนละเรื่องหรอกมันก็จะต่างกันนิดหน่อย
ใช่ ดังนิดหน่อย
แต่ว่าสิ่งที่เกิดว่าการค้าเนี่ยมันไม่ใช่ว่าเรื่องจะมาทะเลาะเบาะแว้งกันไง
ครับ
เป็นเรื่องกฎหมายไม่ต้องไปพูดถึงมันอ่ะน้อยหน่อยก็ดี
ครับ
การค้าคือการประนีประนอมเนาะ
ครับ
เราก็ต้องมาคุยกันว่าเฮ้ยสิ่งที่เราผิดพลาดอาจจะสื่อสารกันผิดพลาดบ้างก็แก้ไข
ก็มาตกลงกัน
แก้ไข
ว่าตรงนี้เราเข้าใจกันผิดเอาไงต่อจะเดินกันไปยังไง
มันก็คงไม่ 100% เป๊ะขนาดภาษาไทยคุยกันยังผิดเลย
ครับ อ่า
จะไปสัมหาอะไรกับภาษาอื่นคราวนี้ที่เรามาคุยกันเป้าหมายคุยกันวันนี้คือทำยังไงให้เราใช้ภาษาไทยให้ถูกต้องและทำอะไรให้เราใช้ภาษาจีนให้ถูกต้องแล้วสื่อสารกันข้ามภาษาได้
อ่า ครับ ครับ
เจ๊กว่ามีวิธีไหนบ้างอ่ะ
ก็คือเรียนรู้เพิ่มเรียนภาษาเพิ่มสรรหาค้นคว้าส่วนภาษาบางตัวเนี่ยมันแบ่งศัพท์ธุรกิจศัพท์เคมีบางคนแปลไม่ได้ไม่เป็นไรเขียนสัญลักษณ์เคมีได้เลย
ครับ
อันนั้นหนีไม่พ้นเลย
ครับ
อย่างแคลเซียมคุณเขียน Ca เขารู้ละแคลเซียม
อืม อืม
อะไรเงี้ยฟอสฟอรัสคุณก็เขียน F เนี่ย
อืมก็เป็นมาตรฐานธรรมดา
ใช่แต่ล่ามนี่ก็สำคัญนะแปลตรงล่ามบางคนเนี่ยแปลแล้วทะเลาะกันได้
ครับใช่
เทคนิคการแปลเขาพูดไม่เหมือนกันอ่ะ
ใช่
อ่า
ฉะนั้นอย่าไปพึ่งล่าม 100% พึ่งล่ามได้สักครึ่งหนึ่ง
ครับ ครับ
สิ่งที่คุณต้องการที่คุณต้องรู้ก็คือของจริงอ่ะมันไม่จำเป็นว่าภาษาสินค้าคือสินค้ามันไม่ต้องแปลภาษาก็ได้มือถือคือมือถือคุณเห็นปุ๊บมันก็รู้ว่ามันมือถือ
ใช่ อ่า ครับ
มันมีวิธีแสดงออกทั้งหลายอย่างของตัวอย่าง
อ่า
รูปภาพวิดีโอคำอธิบายคุณสามารถใช้ได้หมดเลย
ใช่ อ่า
ไม่ใช่ว่าต้องมาอ่านตัวอักษรที่ไหนไม่ต้องใช้เสียงก็ได้ใช้ภาพก็ได้ใช้สื่อก็ได้
เดี๋ยวนี้สบายกว่าเยอะแล้วซึ่งเมื่อก่อนอะไรก็ไม่มี
ใช่ความผิดพลาดมันน้อยก็คือคุณไม่มั่นใจคุณก็แสดงภาพแสดง
ครับ ส่งรูปเลยโอ้จะเอาแบบนี้แล้วก็เดี๋ยวนี้มีปากกาวงในมือถือเลยตรงนี้นะจุดนี้นะ
วิดีโอ ไม่ยาก
ฉันพูดถึงจุดนี้
ผมเลยคิดว่าการใช้ภาษาเนี่ยเป็นของง่ายๆแล้วล่ะแล้วภาษาธุรกิจที่เจกใช้ตอนทุกวันเนี่ยเจกไปสนทนากับผู้คู่กรณีหรือคู่สัญญาเนี่ยเจกคิดว่าเจกจะใช้วิธีไหนจะทำให้สื่อสารกันเข้าใจล่ะ
คือเผอิญถามเจกแบบนี้เจกรู้หลายภาษาไง
อืมใช่
ก็เลยตอบยากนิดนึงนะ
<laughs> ไม่เป็นไรก็พยายามตอบหน่อยว่าประสบการณ์ชีวิตเนี่ยมันควรจะทำอะไรที่มันเป็นเทคนิคทำให้เราสื่อสารกับคนต่างภาษาได้
อ่า
แล้วเขาเข้าใจไม่ต้อง 100% หรอกเอาเขาเข้าใจในหลักการก็พอแล้วเพราะว่าอะไร 100% ในโลกมีที่ไหนเจกทำข้อสอบ100คะแนนเนี่ยทำได้ไหมไม่ได้
คือเจกก็จะพยายามศึกษาความรู้ก่อนว่าสินค้าตัวนี้มันพูดถึงอะไรยังไงแล้วเราก็ถามเทคนิคเขาเราเฮ้ยจุดเป็นจุดตายมันอยู่ที่ไหนล่ะ
เออ เออ เออใช่
อันไหนที่เรารับไม่ได้ล่ะ
ใช่
แล้วค่อยไปคุยกับเขา
ใช่
นะเราก็ไปคุยกับเขาว่าเฮ้ยของยูเป็นอย่างนี้ไหมปุ๊บเราก็จะเข้าใจส่วนหนึ่งละตัวเองต้องศึกษา
อืม
หาความรู้
เขาเรียกว่าหาความรู้ก่อนไปคุยอืม
แล้วก็ศึกษาว่าไอ้ศัพท์อย่างนี้เขาเรียกว่าอะไร
ใช่
ก็ถามคนรู้อย่างศัพท์สุขภาพเงี้ยพังผืด
อืม
ผมยังพูดไม่ได้นะ
ไม่รู้อะไร
ภาษาจีนกลางพังผืดเรียกว่าอะไรอ่ะ
ก็ไม่รู้
ไม่รู้
ยาก
พอถามคนจีนมารีอธิบายเป็นไทยไม่ได้
พังผืดภาษาจีนยากมาก
ใช่ไหมแต่ถามคนไทยมันก็ยิ่งไม่รู้ใหญ่เลย
จะอธิบายยังไง อธิบายเป็นไทยยังยากเลย
ในอดีตก็ไม่มีนะ
<laughs> มีศัพท์อย่างนี้เยอะแยะเยอะแยะเยอะแยะ
เยอะแยะ ฉะนั้นก็พยายามศึกษาแล้วจะได้หลีกเลี่ยงพวกศัพท์พวกนี้ไปหลีกเลี่ยงความ กดดันที่ไม่รู้บางทีเนี่ยแปะตรงรู้ไหมว่าเชิญ เราเนี่ยเชิญคนไปช่วย accept นะก็ยังผิดพลาดมั่วของมา
ก็เหตุผลก็คือว่าเขาไม่รู้จริงไง
เขาไม่รู้จริงแล้วดีไม่ดีก็รับใต้โต๊ะ
ความหมายของเจกคือว่าบางทีความผิดพลาดพวกนี้มันเกิดขึ้นได้แต่เราต้องป้องกัน
โอ้แต่ผิดพลาดเกินไปนะแปะตรง เราจะซื้อท่อไป
อืม
ที่ว่าไม่มีรอยเชื่อมอ่ะ
อืม
เขาเรียกอะไรภาษาจีนผมรู้อูฟ่งกังกวด
อืม อืม
ภาษาไทยคืออะไร
ไร้รอยต่อ อืม
ท่อไร้รอยต่อ
เออเออ
สเตนเลส
อืม
ตกลงไอ้บริษัทที่มันไป accept มัน accept มาบนมีรอยต่อด้วย
อืม
PO ฉันไม่มีรอยต่อ
อืม
Contract Invoice เป็นไร้รอยต่อแล้วมันไปเซ็นชื่อว่าอันนี้ผ่าน
ก็ต้องจับไอ้คนที่เซ็นเนี่ย
จับมันไม่ประโยชน์มันบอกมันรับผิดชอบรับผิดชอบเลยวะ ก็ค่า accept มันไม่เก็บ
<laughs>
ค่าของ30กว่าล้านค่า accept มันแสนกว่าบาทคุ้มไหมแปะ
อันนี้ก็จ้างคนผิดเจกเรียนภาษาในอดีตนี่เจกเรียนด้วยวิธีไหน
อ่ะผมก่อนไปโรงเรียนคุยกับพ่อแม่
อืม
ผมพูดไทยไม่ได้พอเข้าไปในโรงเรียนมันก็พูดไทยได้ละ
อืม อืม
พ่อแม่เป็นพื้นฐาน
อืม
แล้วก็สวดมนต์ก็รู้ภาษาจีนเพิ่ม
อืม
แล้วก็พอไปเรียนสมัยก่อนโรงเรียนมีสอนถึงป .4 ก็พอรู้เพิ่มอีก
อืม อืม
แล้วผมก็ไปทำงานที่เมืองจีนไง
อืม
ตรงนี้ทำให้ผมแน่นขึ้นเลย
ใช่
แล้วเราก็ยอมศึกษา
ภาษาจีนกลางเจกเรียนจากไหนอะ
ภาษาจีนกลางก็ไปเรียนจากตอนไปทำงานเนี่ย
อ๋อผมก็ยากสิยากสิ
เพราะอยู่เมืองไทยตอนเป็นก็เป็นแต้จิ๋ว
มันยากมากเลย
ไม่พอเป็นจีนแล้วเนี่ยมันจะไปแต้จิ๋วไปกวางตุ้งมันง่ายแล้วอยู่ที่คุณสนใจ
อ๋อเหรออ๋อเหรอหมาย
เป็นอะไรก่อนก็ได้
หมายความว่าเจกรู้ภาษาจีนหนึ่งอันเจกจะไปเรียนภาษาอื่นอีกหนึ่งอันที่เป็นภาษาจีนด้วยกันเนี่ยง่ายมาก
ง่ายมาก
เพราะอะไร
เพราะเราก็พูดรู้ภาษาจีนตัวนี้แหละเจ๊กหนอซาสี่สมมติ
โครงสร้าง
แต้จิ๋วเราเจ๊กหนอซาสี่ปุ๊บเราบอกเฮ้ยอย่างนี้
กวางตุ้งว่าไง
1 2 3 4กวางตุ้งว่าไงปุ๊บเราก็รู้แล้วยัดหยี่สามเจ
อืม อืม อ๋อ
จีนกลางว่าไงอีเออซันซื่อ
มันใกล้ใกล้กัน มันใกล้กัน
มันก็แล้วแต่นะมันก็ค่อยๆเพี้ยนไปเรื่อย
โอ
พอ้ไปถึงฝรั่งก็ one two three four
เอาวันฝรั่งมันไม่เหมือนมันไม่เหมือน
มันค่อยๆเพี้ยนไปไง
<laughs> มันไม่เพี้ยนแล้วมันไม่เหมือนแต่ว่าภาษาจีนมันอาจจะเหมือนกันมั้งอย่างงั้นเจกเรียนรู้ภาษาจีนจีนแต้จิ๋วมาแล้วเจกก็ไปเรียนรู้ภาษาจีนอื่นๆเพิ่มถูกป่ะอย่างนั้นป่ะ
ครับ เรียนรู้ภาษาจีนอื่นๆเพิ่มเพราะว่าเป็นแต้จิ๋วแล้วเมื่อก่อนกบในกะลา
เออ เออเออ
นึกว่าภาษาจีนคือแต้จิ๋ว
อ๋อเหรอ อ้าว
พอไปถึงฮ่องกงปี1985เฮ้ย แล้วนี่ภาษาอะไรวะ
แล้วเจ๋งไม่เคยรู้มาก่อนว่ามันพูดภาษาคนละอย่าง
ตอนอยู่เมืองไทยก็คือกบในกะลาไม่รู้
แปลกดี
รู้ว่าแต้จิ๋วคือภาษาจีน
นึกว่าตัวเองเก่ง
ภาษาจีนคือแต้จิ๋วเก่งมากเมื่อก่อนนึกว่าตัวเองเก่งมาก
นึกว่าตัวเองคืออันดับหนึ่ง
คือเป็นโอ้โหเก่งมากในตองอูเลยเพราะพูดจีนแต้จิ๋วได้คนอื่นพวกที่ไปโรงเรียนมันพูดไม่ได้
แล้วไปถึงนั่นทำไงอ่ะ
ไปถึงนั่นก็พูดกับคนฮ่องกงไม่รู้เรื่องสะกิดถามทางใช้แต้จิ๋ว
บ้าใครไปคุยกับเขาเราก็จิ๋วที่กวางตุ้งที่ฮ่องกง
ไม่เขาดูตอนนั้นเนี่ยฮ่องกงอ่ะเพิ่งมาพูดจีนกลางเยอะขึ้นตอน1997ตอนคืนให้จีนเมื่อก่อนเขาพูดกวางตุ้งหมด
อ๋อเหรอ ไม่มีใครพูดกับเรา
วันนั้นถึงรู้ว่าอ๋อที่นี่เขาพูดกวางตุ้ง
แล้วทำไงพูดไม่รู้เรื่อง
ก็เป็นเรื่องก็อดภาษาอังกฤษก็ไม่เก่งตอนนั้น
อด เอาแล้วทำไงเรียนรู้ยังไง
ฉะนั้นผมถึงบอกว่าภาษานี่สำคัญมาก
อ๋อเหรอ เจกไปรู้ภาษากวางตุ้งแล้วเจกไปอยู่ฮ่องกงได้ไงภาษาอังกฤษก็ไม่ได้
ไม่แต่เมื่อก่อนไฟบังคับอ่ะก็เมื่อก่อนจะไปซัวเถาต้องบินผ่านฮ่องกง
เข้าใจ
จีนไม่มีบินตรง
เข้าใจเอาแล้วเจกไปอยู่ซัวเถาก็ไม่มีปัญหาเนี่ยสบายมาก
โอ้ยเข้าไปในหมู่บ้านแล้วสบายฉิวเลย
บ้านเรานั่นเอง
พูดเหมือนกันเปียบ ใช่ป่ะแต่ศัพท์บางคำไม่รู้ก็ไม่เหมือนก็คือ
<laughs> นิดหน่อย
ตักลัก
นิดหน่อย
บอกเฮ้ยมึงพากูไปตักลักเพราะเมื่อก่อนเราก็ไม่รู้
นิดหน่อย ฉีเตี้ย
มันก็บอกมึงจะไปไหนอ่ะ
<laughs>
มันก็ถาม มึงจะไปไหนลึกตาไอ้คือติกอกโฉคือตักลักแอะห้อหม้อ ตักลักมันก็ คือเราก็ไม่รู้ว่าเขาเรียกฉี่เตียงอ่ะใช่ไหม
เออคำนี้ผมก็ไม่รู้
ไม่รู้กันหมดแหละ โอ้โหเราก็นึกว่าเราแน่มากแล้วตักลัก
ก็เป็นซับศัพท์ก็สิ่งที่เจกก็ไปเรียนรู้มาก็คือการที่เราไม่รู้ภาษาแล้วเราไปอยู่ในถิ่นที่เราพูดไม่ได้เนี่ยมันทรมานแค่ไหนแล้วเราทำอะไรไม่ได้เลยใช่ไหม
ขอโทษนะ อย่าว่าธุรกิจเลยข้าวยังหาแดกไม่ได้เลยไม่รู้ภาษาเนี่ย
<laughs> เอาแล้วเจกไปอยู่ในกวางตุ้งได้ไง
ก็ไปทำงานที่จ้านเจียงไง
อ๋อ
โรงงานอาหารสัตว์ที่จ้านเจียง
อืม
ไปนู่นไอ้กวางตุ้งเนี่ยมันก็ไม่มีประเด็นเท่าไหร่เพราะกวางตุ้งเราไม่เป็นไรพอเราเป็นแต้จิ๋วเราจะพูดจีนกลางมันง่ายไง
อืมอืม
มันก็ปีนไปจีนกลางแล้วใช้จีนกลางก่อน
อ๋อ
แล้วแป๊บเดียวเราก็พูดกวางตุ้งได้ละเพราะสังคมมันเป็นกวางตุ้ง
อ๋อ คือคนรอบข้างพูดกวางตุ้งหมด
ใช่
เราก็ต้องเรียน
ใช่
แล้วเรียนยังไงเรียนจากชีวิตประจำวันเหรอ
ก็บางทีก็ทำมือเอ๊ะอย่างเงี้ยอ๋อเสกฟาน
เจ้าหนีตา <laughs> อะไรจำอะไรนะ
เมื่อกินข้าวไงภาษากวางตุ้งเสกฟาน
เออ เสกฟา ก็บอกว่าเสกฟา
เสกฟานเสกชอย
มันง่ายเสกชอย
อะไรอย่างเงี้ยค่อยๆ
โอ้ยมันง่ายเพราะว่ามันใกล้กัน ใกล้กัน
ค่อยๆญี่ปุ่นตายเลย
ถ้าไปญี่ปุ่นที่ตายเลย <laughs> เพราะกินข้าวโกฮังโอทาเบรุมันคนละเรื่องเลยไม่ได้เกี่ยว
มันคนละเรื่องเลยไม่รู้เรื่องใช่ไหม
แค่ฟังแล้วงงแล้ว
ฉะนั้นเนี่ยต้องเป็นภาษาธุรกิจถึงจะไปได้ขอโทษนะพวกจบด็อกเตอร์เขาอยากจะสื่อสารที่เขาวิจัยออกมาเขาสื่อสารไม่ได้นะแปะตง
ทำไมอ่ะ
ก็เขาพูดภาษาจีนไม่ได้
อ๋อแล้วเขาทำไง
ต้องอาศัยเจ๊กกุย
อ๋อเจ๊กกุยเป็นคนอธิบาย
บางทีเวลาประชุมก็จะบอกเจ๊กกุยบางทีเจ๊กกุยต้องรู้ตัวเองมั่ง
ว่า
เจ๊กกุยจบแค่ปวช.
แล้วยังไง
บางทีเจ้านายถามเจ๊กกุยต้องบอกไม่รู้อย่าเสนอหน้า
อ๋อเหรอ
เขาบอกคุณความรู้น้อย
เกี่ยวอะไรอ่ะ
อ้าวบางทีเจ้านายถามไอ้กุยมึงว่าไงเคสนี้ พอเราพูดอย่างนี้ปุ๊บเขามองว่าอยู่ความรู้น้อยแล้วอยู่มาเสนอแบบนี้ ต้องเสนอแบบคนมีความรู้
อ๋อ
เขาพูดภาษาสื่อไม่ได้เขาบอกกุยกุยช่วยพูดให้หน่อยสิฉันบอกเอาแล้วเธอด็อกเตอร์ไม่ได้พูดเลย
ด็อกเตอร์ก็ไม่ได้เก่งภาษานี่
ก็ใช่ไงเขาก็อธิบายให้เด็กไม่ได้ไงสำคัญมาก
อืมอืมอืม
อธิบายไม่ได้พูดกับลูกค้าไม่รู้เรื่อง
อืมอืม
มันก็คือไม่ได้ขายไม่ได้
คือการอธิบา
present ไม่ได้
ยโดยภาษาเนี่ยมันก็ต้องเป็นผู้ที่เชี่ยวชาญเนาะ
ใช่
ในเรื่องภาษานั้นๆเนาะแต่เราก็อย่างว่าเจ๊ก็ช่วยเขาเป็นการในการสื่อล่ามได้ไงเป็นล่าม
แล้วอีกเรื่องหนึ่งนะเจ๊กแปะไม่ได้อวยตัวเองนะเจ๊กกุยเป็นล่ามเนี่ยทุกคนจะติดใจเพราะเจ๊กุยแปลแบบมีอารมณ์เจ๊กุยก็แปลแบบมีอารมณ์
อืมอืม อ่าอ่า
เสียงดังเจ๊กุยก็เสียงดังเสียงเขาอ่อนเจ๊กุยก็เสียงอ่อน
เออ อืม ผมเคยฟังละ
แปลตามอารมณ์แปลตามคลื่นเสียงแปลตามโมโหอะไรเงี้ย
ผมฟังเจ๊กกุยเป็นล่ามแล้วตกใจ
ให้ความรู้สึกเลย
เจ๊กกุยจะแปลอะไรละเอียดขนาดนั้น
แล้วขอโทษนะละเอียดยิบ
<laughs> ตกใจในความละเอียด
แล้วภาษาเฉพาะอย่างเจ๊กุยก็รู้เฉพาะแบบศัพท์เฉพาะเราแปลมาเยอะ
ครับ ครับ
เพราะอะไรไปเนี่ยบางโรงงานเนี่ยยังแค่ถมทรายอ่ะ
อืม
แล้วตอกเสาเข็มเนี่ยเราก็ต้องรู้หมดเลยไหม
อืมก็เป็นประสบการณ์ที่ดีนะตอนนี้เราก็เลยมาสื่อสารกับทุกท่านว่าที่เด็กรุ่นใหม่เนาะ คุณถ้าคุณมีเวลา กรุณาเรียนรู้อย่างน้อยสองภาษา ไม่ใช่ว่าเอ้ยรู้ภาษาไทยแล้วมันจะอยู่รอดหรือภาษาอังกฤษ
ขออังกฤษกับจีนน่ะ
อังกฤษกับจีนต้องรู้อันนี้เป็นพื้นฐาน
แล้วอันนี้ไม่ได้อวยคนเรียนไม่เก่งนะเรียนไม่เก่งอย่าไม่ต้องกลัวนะลูกหลานทั้งหลายเป็นภาษาอยู่ได้ขอโทษนะล่ามเดี๋ยวนี้วันหนึ่ง 2-3 พันก็ต้อง experience ถ้าเก่งๆแล้วเนี่ย
เออ
5,000 ได้นะมีแพงๆวันละ10,000 กว่าบาทนะ
ครับเพราะว่ามันมีมูลค่าในการเจรจาไง
แล้วแปะตงรู้ไหมถ้าจบกฎหมายแล้วเป็นล่ามได้ชั่วโมงละ 1,200
ตอนนี้เจกเรามาดูเรื่องภาษาเจกเนี่ยหลังจากที่เจกได้เรียนภาษากวางตุ้งแล้วภาษาจีนกลางแล้วแล้วก็ได้ใช้ชีวิตในประเทศจีนแล้วเนี่ยเจกคิดว่าเจกเข้าใจคนจีนมากแค่ไหนในเรื่องของการสื่อสาร
อ๋อ เจกเนี่ยลึกซึ้งเลยเพราะว่าเจกเนี่ยอยู่ปุ๊บเจกจะสัมผัสเฮ้ยแล้วแบบนี้อยู่คิดยังไงวะ
อืม อืม อืม
เขาก็จะบอกไอเดียบอกความคิดเข้ามาเดี๋ยวนี้เจกรู้เลยพอเขาปุ๊บปุ๊บโอ้โหมึงจะมาช็อตนี้แน่นอนละ
อืม อืม
มึงจะไปทางนี้แน่นอนละ
อืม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 เข้าใจ
จะเข้าใจเขาเลยเข้าใจเขาเจอ
อืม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 
แล้วเจกเป็นคนลงลึก
อืม
แล้วบางคนเขาไม่ชอบเจกนะ
เขา
เพราะบอกเอ้ยกุยอันนี้มึงยุ่งมากไปไหม
อ่าอ่าเข้าใจ
แต่เจกจะเป็นคนซอกแซกเฮ้ยแล้วอย่างนี้ลึกคิดยังไงอ่ะ
เข้าใจ เข้าใจเข้าใจ
แล้วเกิดปัญหาแบบนี้หรือว่ายังไงอ่ะ
เออเข้าใจ
แล้วหรือแบบนี้แล้วหรือรับได้หรออะไรเงี้ยก็จะแบบลงลึกหมดเลย
อืม อันนี้เป็น
จนแบบว่ารู้ว่าอย่างเงี้ยอย่างนี้คนจีนรับไม่ได้
เขาเรียกทักษะ ทักษะที่สูงส่ง skill ภาษาอังกฤษ
อย่างบางคนพูดอย่างนี้ปุ๊บผมบอกคุณเตรียมเลยเขาต้องขอไอ้นี่เขาต้องขอไอ้นั่นเขาต้อง offer นี้เขาต้องตัดคุณแบบนี้เลย
มันประสบการณ์มันสอนไง
บอกเขาเลย
อืมอืม
ว่าคุณต้องเตรียมนี้นี้นี้
เขาเรียกว่าที่ปรึกษาทางธุรกิจ เขาไม่เรียกล่ามหรอกเจกไม่ใช่ล่ามแล้วล่ามมันของเรื่องของเด็ก
โอ้ยเจ็กไปแปลเคสหนึ่งสมัยนู้นนะก่อนโควิดเจ็กอยู่เฉยๆช่วงโควิดอ๋อคุณมาแปลหน่อยบอกขอ
ๆครับ
4,000 มันว่าไงวะ
อืม ว่าไง
เขา 2-3 พันเองนะ
อ๋อมีต่อราคา อืม
เจกก็เลยโกรธเขานิดๆแต่เจกก็อยากใช้ภาษากวางตุ้งเพราะว่ากวางตุ้งเดี๋ยวนานไปไม่ได้ใช้ลืม
อืม ประสบการณ์น้อย
แล้วเจกเลยบอกงี้
อืม
ไม่เป็นไรครับคุณ ก็เดี๋ยวผมมาแปลให้แต่ถ้าผมแปลดีนะคุณต้องจ่าย
อืม
4,000 นะ
อืมอืมอืม
แต่ถ้าผมแปลไม่ดีคุณจ่าย 3,000 ก็ได้
คือไม่มีแกลบนิดหนึ่ง
คือถ้ายุเราก็เสี่ยงเหมือนกันเกิดมันบอกเราแปลดีแต่มันบอกมัน
อันนี้จิตใจคนมันต้องสำนึก
ก็วัดใจแล้วเราก็เฮ้ยแปลกวางตุ้งเว้ยแปลกวางตุ้งมีน้อยส่วนใหญ่แปลจีนกลาง
อืม น้อยโอ้ยหายาก
ปุ๊บไปถึงแปลเสร็จเราก็ถามถึงขั้นเฮ้ยแล้วอะไหล่พวกนี้ซื้อที่ไหนมันก็แนะนำโรงงานอะไหล่มาให้อีกเราก็ติดต่ออะไหล่ให้มันเลย spare part อะไรเงี้ยเจ้าของ
ช่วยเหลือ
ก็ดีใจมาก
อืม
เขาบอกโอ้โหเจ๊ก
นี่ไม่ใช่ล่ามปกติแล้วที่ปรึกษา
เขาโอนมา 5,000 เลย แรกๆมันต่อกู
<laughs>
3,000
คนจีนมันติดนิสัยต่อเลยวะ
ไม่อันนี้คนไทยแต่ไอ้เครื่องจักรเขาเนี่ยซื้อมาจากฝอซาน
เอาคนใดเหรอ มาต่อราคา อ๋อ
และไอ้พวกทีมเทคนิคที่มาซ่อมบำรุงเนี่ยเป็นฝอซานเป็นกวางตุ้งมันก็เลยบอกว่ามันอยากได้กวางตุ้ง
เข้าใจ
และตัวเขาเองก็เป็นลูกหลานคนกวางตุ้ง
อ๋อ
เขาก็เลยอยากว่าใช้กวางตุ้งดูซิพอไปถึงเจกก็แนะนำเขาเรื่องเอ้ยอย่างเงี้ย ต้องซื้ออะไรได้ที่ไหนแล้วมันดันแถม spare part มาให้อีกโอ้โหผมบอกเนี่ยของแถมคุณเป็นหมื่นเลย
เขาเรียกว่าช่วยเหลือ ช่วยเหลือไม่ใช่แปลอย่างเดียว
ของช่วยต่อรอง option เจกเยอะ
อันนี้หายากหายากหายาก
ปุ๊บเขาเลยโอนมาให้ 5,000
อันนี้โอ้ยธรรมดาเหมือนทิปน้ำใจผมเข้าใจเจกเพราะอยู่กับเจกมาหลายปีแล้วรู้ว่าเจกทำงานแบบโอ้โหละเอียดรอบคอบมาก
อืม
ดูการเจรจาธุรกิจดูอะไรก็แบบลึกซึ้งนะอันนี้เป็นข้อดีนะที่อยากให้ทุกคนเลียนแบบก็คือว่าทำงานแบบเขาเรียกว่าเกินค่าจ้างแล้วลูกค้าประทับใจ
ครับ ครับ ไม่แต่ ขอพูดตรงนี้นะแปะเราทำงานกินเงินเดือนเขาอ่ะโดยส่วนตัวเนี่ยคิดทุกวันเฮ้ยวันนี้กูทำอะไรให้เขายัง
อ๋อ
วันนี้กูช่วยเขาหาเท่าไหร่วะ
เออ
กูคุยเคสนี้ได้ไหม
เออ
หรือทำให้เขาเสียวะ
เออ
จะมีความรู้สึกละอายต่อบาป
เออ
มากว่าเฮ้ยเราเอาเงินเขาวันเท่านี้นะ
อืม
แล้ววันนี้กูทำอะไรให้เขาวะวันนี้กูแค่เดินไปเดินมาเซ็นชื่อแค่เนี้ย
อืมอืม
อะไรเงี้ยอันนี้เราต่อรองให้เขาได้ไหม
อืม
อันนี้เราขึ้นราคาให้เขาได้ไหม
อืม
และอันนี้จะไปเอามายังไงวะ
อืมอืม
อะไรเงี้ย
คนอย่างนี้หายากอยากได้เยอะๆแต่ว่าภาษาก็เป็นสิ่งที่เราจำเป็นต้องมีเพราะว่า
ขอให้ จำเป็นต้องมี
เหตุผลก็คือว่ามันเป็นเครื่องมือนะ
เราสมมุติอันหนึ่งเลย ไปยุโรป
อืม
ร้านอาหารที่เราจะไปกินชอบกินคือร้านอาหารจีน
ครับ
ปุ๊บ พอเข้าไปเต้าเจี้ยว ภาษาฝรั่งเขาไม่มีเต้าเจี้ยวเนี่ย
ครับ
คือซีอิ๊วก็พูดได้ soy sauce เต้าเจี้ยวก็ soy sauce
อืม
แต่ดันยังมีคนอยากได้กินเต้าเจี้ยวที่เป็นเม็ดเม็ดไอ้
ก็ทำมา
ก็ต้องใช้ภาษาจีน
อ๋อ
อ้าวมันไม่ใช่เจ้าของภาษาไงของอันนี้ไม่ใช่เจ้าของ
ไม่ เจกไปร้านอาหารจีนแล้วเจกไปพูดภาษาอังกฤษทำไมก็เจกไปพูดภาษาจีนดิ
ไม่มันร้านอาหารจีนที่อยู่ในยุโรปไง
อ๋อ
มันก็พูดภาษาอังกฤษกัน
อ๋อแล้ว
แต่สุดท้ายเขาบอก กุยกูอยากกินเต้าเจี้ยวไอ้นี่ต้องจิ้มเต้าเจี้ยวถึงอร่อย
เดี๋ยวนี้เขาใช้วิธีคือ
อีพูดกับฝรั่งมัน
เอารูปให้ดู
เอารูปให้ดู เพิ่งมี เจกไปยุโรปได้20 กว่าปีที่แล้วแล้ว
ก็โลกมันเปลี่ยนไงผมถึงบอกว่าจริงๆแล้วเราพูดเรื่องภาษาเนี่ยภาษาจริงๆมันก็จะด้อยความสำคัญเป็นเรื่อยๆเพราะมันมีเครื่องมือมาช่วยอาจจะล่ามอาจจะตกงานได้นะ <laughs> อนาคตอ่ะ
แต่ยังไงมัน Google ก็แปลไม่ได้ 100%
เข้าใจแต่ว่าล่ามมีความสำคัญตรงไหนหรือเปล่าตรงที่ว่าคุณอย่าคิดว่าคุณแปลภาษาดิ คุณคิดว่าคุณเป็นที่ปรึกษาทางภาษา
ทางธุรกิจ
ทางธุรกิจแล้วก็ทำให้เขา success กันนะก็จบแล้วคือการแปลภาษาเนี่ยถ้ามองแค่แปลภาษาเนี่ยมันไม่ได้เรื่องหรอกเพราะว่าถ้าคุณแปลแล้วคุณไม่สามารถทำให้เขาสำเร็จเนี่ยมันก็ไม่มีความหมายอะไร
แล้วมันอยู่ที่ความสัมพันธ์ด้วยพอคุยกันเนี่ยมันมีความสัมพันธ์
อ่า อ่า อ่า
โดยถ้าคุยไปคุยเจอกากีนังเอ้าแปะตรงก็แต้จิ๋วนี่ว่าเอามาละมันมากกว่าภาษาแล้ว
อืม ผมเรียกว่ามันต้องเคมีตรงกันด้วยเวลาคุยกันเนี่ยมันจะต้องทัศนคติตรงกันใช่ไหมมันก็จะทำให้สื่อสารง่าย
แต่เจ๊กกุยไม่ได้คิดคุยนะเรื่องทำให้เคมีตรงเนี่ยเจ๊กกุยก็เก่ง
ครับ อันนี้เป็นธรรมชาติของมนุษย์ที่เขาเรียกว่า มนุษยสัมพันธ์ไงมนุษยสัมพันธ์
เจ๊กกุยก็จะถามนี่ถามนู่นบางทีไปเจอญาติกันเพื่อนกันอะไรเงี้ยบ่อยเฮ้ยหรือคนนี้เฮ้ยรู้จักคนนี้ไหม
ครับ
เขาบอกเออใช่ปุ๊บมันใกล้แล้วไง
ที่เจกพูดนี่มันเป็นกฎธรรมชาติที่เขาเรียกว่าเขาจะสร้างสัมพันธ์เนี่ยมันต้องมีความเชื่อมโยง
ไม่แต่บางคนก็บอกว่าเจ๊กกุยเรื่องมากเจ๊กกุยคุยธุรกิจก็คุยไปถามนี่ถามนู่น
ไม่มันมีดาบสองคมเวลาบางคนเราก็ต้องเข้าใจเขาว่าเขา
ไม่ชอบให้ละรับละลวง
ทัศนคติไม่ตรงกัน บางคนเขาไม่ชอบให้ไปลวงเจกไปถามเยอะไปเขาบอกเพิ่งรู้จักกันถามอะไรเยอะขนาดนั้นอะไรเนี่ย
แต่เจ๊กกุยโชคดีนะยังไม่เคยเจอแบบนี้นะ
มีเจก
<laughs> ข้าจะไม่กล้าพูด
ไม่พูดบางครั้งบางคราวเราไม่สามารถบอกว่าโดยต่อหน้าได้ในใจก็คิดอะไรเราไม่รู้หรอกฉะนั้นเราก็เลยต้องมีมาตรฐานเหมือนกันว่าเฮ้ยบางอย่างเราต้องดูสีหน้าเขาบ้างเฮ้ยเขาพอใจไหมเขาอยากคุยไหมถ้าคนอยากคุยแล้วเจกถามอะไรเขาก็โอ้ยยาวเลยอย่างนี้โอเคภาษานี่มันไม่ได้เรียนแค่ภาษาเจก มันเรียนมนุษย์ความหมายคือเวลาเราพูดภาษาเนี่ย
ครับ
ศัพท์ที่เขาใช้เนี่ยมันสื่อความหมายถึงความเป็นตัวตนเขาด้วยนะ
ครับก็เขาบอกว่าก่อนจะทำธุรกิจต้องเป็นคนให้เป็นก่อน
ภาษาคือคนไง
ต้องเป็นคนให้เป็นก่อน
ใช่
นะ
เหมือนกับ ที่เขาสอนกันในวัฒนธรรมจีนนะว่าจะรู้จักคนคนนั้นให้ลึกซึ้งเนี่ยจะต้องทำ1 2 3 4ก็คือเข้าใจเขาเนาะเรียนรู้เขาแล้วก็ สื่อสารเขาให้ได้ใช่ไหมถ้าสื่อสารไม่ได้
ใช่ จบ
จบภาษาไม่จำเป็นต้องรู้ลึก
ธุรกิจใหญ่แค่ไหนก็จบ ครับ
ถ้าคุณสื่อสารได้คุณสื่อสารพื้น basic เนี่ยก็ได้ใจแล้ว
ครับ
อย่างยกตัวอย่างเช่นถ้าเราเป็นคนจีนด้วยกันเราเขียนอักษรจีนได้เรารู้ความหมายคำจีนคำนี้แล้วเราคุยกับเขาแล้วเขาดีใจเราก็โอเคแล้วอันนี้เจ๊กกุ่ยขอสรุปนิดนึงครับในคลิปนี้ถ้าจะเรียนภาษาจีนให้ใช้ธุรกิจได้ควรจะทำยังไงครับ
ครับ ก็ต้องหาที่เรียนเป็นเรื่องเป็นราวแล้วก็พยายาม
แนะนำยังไงครับเรียนยังไงครับ
การเรียนเนี่ยก็เดี๋ยวนี้ก็มีครูสอนเยอะนะ
ครับครูจินนี่ครูบิน
ก็ครูจินนี่ครูบิน
สองคนนี้เคยมาออกรายการเรา
ใช่แล้ว28กันยานี้เรายังมีเรื่องภาษาพารู้จัก
ใช่ ครับ
เพื่อสืบสานธุรกิจเขามีให้ออกบูธให้มีบูธให้ตั้งด้วย
ครับ
ให้โฆษณาให้แจกโบชัวได้แล้วก็มีอาหารเย็นให้กินแล้วก็เชิญเจ๊กกุ่ยไปพูด
ครับ ครับเจ๊กุ่ยพูดเรื่องอะไร
แนะนำธุรกิจอุ้ยเยอะเลยพูดส่งออกนำเข้า
อืม อืม
แล้วก็แนะนำศัพท์แล้วก็พูดเรื่องอะไรธุรกิจอะไรที่อย่าไปฝันเฟื่อง
อืม อืมอืม
คุณอย่าไปฟังเยอะทำไม่ได้หรอก
อืม อืมอืม
แล้วก็มีพูดเรื่องภาษีพูดเรื่องหลายเรื่องแบบ
อืม
ส่งออกจากจีนแล้วต้องมายังไงต้องมาไทยก่อนหรืออะไรยังไงเกี่ยวกับพวกธุรกิจนำเข้าส่งออกเป็นหลัก
อืม ประสบการณ์เจกโดยตรงเลย
ประสบการณ์โดยตรง
เจกมาเล่าเรื่อง
การท่าเรือ
ให้ฟังว่าเจกเคยเจอปัญหาอะไรมาบ้าง
แล้วก็แชร์ไปว่าเดี๋ยวนี้มันมีอะไรกันบ้างนะครับ
เป็นความรู้ครับที่หาไม่ได้
ครับ
ไม่สามารถจะหาได้ที่โรงเรียน
ครับ
มาหาได้ชีวิตจริง
ที่ วันที่28กันยานี้นะครับ
เจ๊กกุ่ยจะเป็นแขกรับเชิญ
เจ๊กุ่ยจะไปพูดกับชั่วโมงอ่ะ
โอ้เจกต้องสัก2 ชั่วโมงมั้ง
โอ้ชั่วโมงพอนะเพราะว่าเขามีกินอาหารอร่อยๆด้วย
เดี๋ยวจะไม่มีเวลากิน
แล้วก็มีให้ถามตอบคือบางคนเขาก็พกปัญหามาอันไหนเราตอบได้เราตอบให้เดี๋ยวนั้นแต่ไหนเราตอบไม่ได้เลยไปค้นคว้ามาให้
ครับ
ฝากด้วยเนาะไปตรง
28 กันยาที่ไหนครับ
28กันยาที่โรงแรมแม่น้ำริเวอร์ไซด์
ท่านใดที่สนใจก็เรามี QR code เนาะสแกนเข้าไปเนาะ
ครับ ครับ
จะมีข้อมูลทั้งหมด
ครับ
และซื้อบัตรได้
ครับ
นะฮะ
นะครับ
ก็สำหรับคนที่สนใจทำธุรกิจกับจีนแล้วก็เรียนภาษาจีน
ครับ ครับ
ก็มีครูจินนี่กับครูบินเข้าไปสนทนาด้วย
ครับ
นะฮะ
เขาไปสนทนาด้วยแล้วก็บางคนบอกอุ้ยฉันไม่ได้ทำธุรกิจว่ะแต่ฉันอยากไปก็มี
อืม อืม
เขาอยากไปสัมผัส
อืม
ไปมีเพื่อนกัน
อืม
ร้านไม่ธุรกิจก็ได้ไปรู้จักกันพูดภาษาใส่กันพูดแต้จิ๋วพูดจีนกลาง
อืม อืม
ทั้งสองภาษาเลย
อืม
เราเน้นสองภาษา
เน้นสังคมธุรกิจและก็
เน้นสังคมธุรกิจ
ภาษาจีน
เพื่อได้เจอเพื่อนใหม่เจอธุรกิจใหม่ๆมาแชร์กันได้
ใช่ เราสามารถสื่อสารภาษาจีนได้เราจะมีเพื่อนเพิ่มอีกประมาณ 1,500 ล้านคน
ครับ
มันจะได้เป็นสิ่งที่เราสามารถสื่อสารกับคนจีนได้
ครับ ครับ
ก็หวังไว้อย่างยิ่งว่าเจ๊กกุ่ยก็คงจะมีโอกาสพบแฟนคลับด้วย
ครับ
ในงานนะฮะแฟนคลับท่านไหนสนใจ
ได้ครับ มีแฟนคลับรู้สึกถ้าแจ้งว่าเป็นแฟนคลับดีบีซัวเถา
ครับ
อาจารย์จินนี่กับอาจารย์บีนเขาจะคิดราคาพิเศษให้
ครับ
ครับ
ดีครับก็จะได้มีโอกาสที่จะได้เจอตัวจริงๆของเจ๊กกุ่ยนานๆเจ๊กกุ่ยจัดงานทีก็หวังว่าแฟนคลับทั้งหลายก็คงไปเจองานได้
ครับ ครับ ครับยินดีนะครับแล้วไปเจอบางคนอยากบอกไม่เคยเจอตัวจริงเลย
นะครับ ครับ
งานนู้นเจอกันครับ
ครับ ขอบพระคุณเจ๊กกุ่ยมากครับวันนี้
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง DB ซัวเถาเพื่อไม่พลาดคลิปที่น่าสนใจ และรับชมคลิปใหม่ก่อนใคร